Hurry up Hurry up เร็วๆค่ะ อันนี้ก็คือไว้บอกลูกเนาะ เวลาที่แบบลูกชักช้านะคะ ลูกช้าอะไรอย่างนี้ ประโยคที่ 8 นะคะ Hurry up or you'll be late for school. Hurry up or you'll be late for school. เร็วๆค่ะ เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก ประโยคนี้เดี๋ยวเอาไว้พูดตอนที่แบบเปิดเทอมนะคะ ตอนนี้บางโรงเรียนก็อาจจะปิดเทอมกันแล้วเนาะ ประโยคที่ 9 นะคะ Don't forget your school bag. Don't forget your school bag. อย่าลืมกระเป๋านักเรียนนะคะ ประโยคนี้ก็คืออันนี้รูปประโยคนี้ก็จะได้ใช้สถานการณ์อื่น เช่น Don't forget your drinking bottle. Drinking bottle อย่าลืมกระติกน้ำนะลูก อย่าลืมขวดน้ำนะลูก แบบนี้ก็ได้นะคะ Don't forget your bag ก็ได้ อย่าลืมกระเป๋านะลูก นะคะ Don't forget your milk. Don't forget your milk. อย่าลืมนมนะลูก แบบนี้นะคะ เราไปฝึกพูดเองได้โดยใช้ Don't forget your นะคะ จุดๆๆก็คือบอกว่าอย่าลืมจุดๆๆนะลูกนะคะ เอาประโยคนี้ไปใช้ในหลายๆสถานการณ์ได้เลยนะคะ ถัดมาประโยคที่ 10 นะคะ ประโยคที่ 10 Here is your lunch box. Here is your lunch box นะคะ นี่กล่องอาหารกลางวันของลูก ประโยคนี้ก็คือ เราจะพูดเวลาที่เราอาจจะยื่นของอะไรบางอย่างให้กับลูกนะคะ เราอาจจะยื่นบางสิ่งบางอย่างให้กับลูก เพราะฉะนั้นถ้าลองมาเปลี่ยนเป็นสถานการณ์อื่นนะคะ เช่น Here is your bag นี่ค่ะ นี่กระเป๋าของลูกนะคะ อะไรอีกดี Here is your milk นะคะนี่นมของลูกนะคะ Here is your shirt ก็ได้ นี่คือเสื้อของลูก อ่ะ hat ดีกว่า Here is your hat. Here is your hat. นี่คือหมวกของลูกนะคะ แล้วก็ยื่นให้ลูกแบบนี้ได้เลยเนี่ย ยื่นให้ลูกแล้วก็พูดบอก Here's your hat. Here's your bag. Here's your milk นะคะ ใช้ในหลาย ๆ สถานการณ์ได้เลยนะคะ เป็นรูปประโยคที่จำเอาไว้พูดได้บ่อย ๆ เลยนะคะ ประโยคนี้นะคะ ถัดมา 11 นะคะ Where is your drinking bottle? Where is your drinking bottle? กระติกน้ำของลูกอยู่ที่ไหน ขวดน้ำของลูกอยู่ที่ไหน อันนี้ก็คือเป็นคำถามลูก ถ้าเราจะถามอย่างอื่นนะคะ ก็ได้เหมือนกันเลย อันเนี้ยแม่อ้อจะแต่งประโยคไว้แบบในหลาย ๆ สถานการณ์นะคะ แต่ถ้าเวลาเราจะฝึกนะคะ เราก็สังเกตรูปประโยคนะว่า เอ๊ะ ประโยคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนคำไปใช้ในสถานการณ์อื่นได้ไหมนะคะ เราก็อาจจะถามลูกอย่างอื่นได้ว่า Where are your shoes นะคะ อย่างนี้ก็ได้รองเท้าของลูกอยู่ที่ไหน Where are your shoes นะคะ รองเท้าของลูกอยู่ที่ไหน และถ้าเราถามลูกแบบนี้ประโยคคำตอบที่จะสอนให้ลูกตอบนะคะ ถ้าสมมติเราถามลูกว่า Where is your drinking bottle? และสมมติว่าลูกลืมไว้ในรถนะคะ ลูกลืมไว้ในรถ ลูกอาจจะตอบว่า It's in the car. It's in the car. แบบนี้ก็ได้ It's in the car มันอยู่ในรถค่ะ มันอยู่ในรถครับ หรือว่าถ้าเป็นรองเท้าเป็นพหูพจน์ใช่ไหม ก็ใช้ They are in the car. They are in the car. ใช้แบบเต็มๆดีกว่า They are in the car. แบบนี้ก็ได้ จะได้แบบฝึกถามตอบกับลูกได้เลยนะคะ ก็เป็นรูปประโยคที่ไว้ถามลูกว่าสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ Where is your drinking bottle? Where is the bottle? Where is the drinking bottle? แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วจะได้ฝึกให้ลูกตอบ เป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งนะคะ การถามคำถามนะคะ เป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งให้ลูกได้คิดแล้วก็ตอบกลับเราเป็นภาษาอังกฤษ ความถี่ของการถามคำถามนะคะ รูปประโยคเดิมๆบ่อยๆเนี่ยนะคะ แล้วเราเปลี่ยนคำศัพท์ เปลี่ยนสิ่งของอะไรแบบนี้ มันจะทำให้ลูกรู้ว่า อ๋อ ถ้าแม่ถามแบบนี้ต่อไปเนี่ย จะต้องตอบแม่ยังไงนะคะ เขาจะจำรูปประโยคเขาได้เลยในสมองเขานะคะ เพราะฉะนั้นประโยคไหนที่แม่อ้อย้ำๆว่าเรามาเปลี่ยนคำศัพท์ได้ในหลายๆสถานการณ์ได้เนี่ยนะคะ ก็จดเอาไว้ก็ได้ แล้วก็เอาไว้ฝึกถามลูกนะคะ